เหลือเชื่อเมื่อต้องกินข้าวนอกบ้าน แบบนี้ก็ได้หรอ สงสัยใช่ไหมล่ะทำไมไม่อ้วนไม่อ้วน อย่างแรกเลยเราต้องเลือกเมนูอาหารให้ครบห้าหมู่ไว้ก่อนนะคะ ข้อสองตักแบ่งอาหารนะคะ ใส่จานเราทีละน้อยนะคะ ค่อยๆทาน อย่าตักทีละเยอะๆหรือว่าโลภอยากกินเยอะไม่ได้นะ เพราะมันจะจุกแล้วก็แน่นค่ะ ทีนี้มันก็จะรวนเลย ข้อสามนะคะ หาเพื่อนร่วมแชร์หาเพื่อนร่วมทานด้วยกันนะคะ จะได้แบ่งความอ้วนด้วยกัน เราจะได้ไม่โดนคนเดียวค่ะ ข้อสี่นะคะ ถ้ามีน้ำซอสหรือน้ำจิ้มให้ใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการลด sodium ในมื้อนั้นนะคะทุกคน ข้อห้านะคะ ในจานเราก็ควรจะมีอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ มีผักด้วยเพื่อในการขับถ่าย มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีนไขมันวิตามินและเกลือแร่ค่ะ ข้อหกเลือกดื่มน้ำเปล่านะคะ แค่นี้ก็กินข้าวนอกบ้านได้หายห่วงแล้วค่ะ ไปลองทำกันดูนะ